ตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคสมัยที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในทุกด้าน ก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน การพัฒนาทางความคิด สังคม การเมือง และวัฒนธรรม สะท้อนผ่านเอกสารจดหมายเหตุ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปการบริหารการปกครองประเทศสยาม พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 เนื้อหาของเอกสารแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านของสยามในรัชสมัยนั้น ประกอบด้วย เอกสารโต้ตอบภายในหน่วยงานและระหว่างหน่วยงาน พระราชบันทึกถึงเสนาบดี การประชุมคณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน พระราชกฤษฎีกา พระราชบัญญัติ พระราชกำหนด เอกสารจดหมายเหตุเหล่านี้ เป็นแหล่งข้อมูลพื้นฐานที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้ในการวางแผน ดำเนินงาน ปรับปรุง และพัฒนาประเทศในหลากหลายด้าน ทั้งด้านการเมือง การปกครอง ด้านเศรษฐกิจ การปฏิรูปการศึกษา การสาธารณสุข การคมนาคม สถาปัตยกรรม และศิลปวัฒนธรรมเป็นต้น เอกสารชุดนี้ผ่านการพิสูจน์ว่าเป็นของแท้ สมบูรณ์ ครบถ้วน โดดเด่น เป็นหนึ่ง ไม่สามารถหามาทดแทนได้ และมีความสำคัญระดับโลก ทั้งทางด้านบุคคล ช่วงเวลา เนื้อหา และแนวความคิด ด้วยเหตุนี้ องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก จึงได้ประกาศให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2553 และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของประเทศไทย เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2558
เอกสารจดหมายเหตุฉบับนี้ค่ะที่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยคือเป็นเอกสารที่อยู่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ปี 2411 จนถึง 2453 ซึ่งสิ้นรัชกาล การขึ้นทะเบียนมรดกโลกมันหมายความว่า ประชาชนทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ใช้ได้หมด มันสามารถที่จะศึกษาได้หมดเรื่องราวของที่เกิดขึ้นในโลกในอดีต คือนอกจากเอกสารที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยในวันนี้มันอาจจะไม่สำคัญ แต่ในอนาคตมันอาจจะสำคัญคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของเราก็คือ ถ้าเราบันทึกได้ดีรายละเอียดครบถ้วน คนรุ่นถัดไปก็จะได้ใช้ประโยชน์จากเขาจากข้อมูลที่เขาก็ไม่เคยเห็นในอนาคต 2. การจัดเก็บที่ดี คือถ้าเราช่วยกันจัดเก็บของให้ดี ของก็สามารถที่จะตกทอดไปจนถึงรุ่นหลังได้ แล้วก็ 3 คือเมื่อเขาได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกความทรงจำแห่งโลกแล้วอะ มันไม่ได้สำคัญแค่ในเมืองไทยอะมันสำคัญกับคนข้างนอกด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ที่มันได้ขึ้นเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก คือคนทั้งโลกเขาได้ใช้ประโยชน์จากของที่เราดูแลและจัดเก็บด้วยคนไทย
ปัจจุบัน เอกสารจดหมายเหตุ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปการบริหารการปกครองประเทศสยาม พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 เก็บรักษาไว้ ณ สำนักหอสมุดแห่งชาติ และสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร